งานเมื่ออายุ16คลอดบุตรอายุ16ชักแปลกใจเหมือนกัน ดีไม่ดีนางอาจจะแต่งงานตั้งแต่พอย่างขึ้น16ปีก็แต่งงานเลยก็ได้ นี่ตามบาลีท่านว่าไว้อย่างนั้นก็เลยไม่ขัดใจท่านแต่ก็แปลกใจว่าทำไมถึงเรียงไปแบบนั้น น่าจะเรียงไม่ว่านางวิสาขาเนี่ยได้รับการทาบทามตั้งแต่อายุ15ปี พออายุย่างเข้า16ปีก็แต่งงาน เพราะการมีแต่งงานแล้วตั้งครรภ์เดือนนั้น หรือว่าตั้งครรภ์ในระยะใกล้เคียงการทรงครรภ์อยู่ของเด็กในครรภ์ต้องถึง10เดือน ที่เรานับกันว่า9เดือนนี้นับเอาจังหวะที่หญิงขาดประจำเดือนแต่ความจริงมันต้องผ่านมา1เดือนแล้ว นับเอาจุดนี้ไปเป็น